แม่คะหนูอยากได้ไข่ดาวด้วยค่ะ กินไข่ดาวด้วย ได้ คุณแม่ค้าค่ะต้องการไข่ดาวอีกสองฟองนะคะ ได้จ้ะลูกค้า โอ้ยสองแม่ลูกคู่นี้เรื่องมากจริงๆ <laughs> แม่แม่หนูอยากกินน้ำเป๊ปซี่อะแล้วทำไมมึงไม่บอกพี่เขาเองวะสะกิดสะกิดสะกิดตั้งนานแล้วบอกพี่เขานู่นก็หนูอายอะแม่ มึงอายทำไมในเมื่อมึงเป็นผู้หญิงเหมือนกันก็หนูอายอะเดี๋ยวกูตบแม่งเลยลูกคนนี้ ดูดูดูทำหน้าทำตาเดี๋ยวตบจริงๆนี่ คุณแม่ค้าค่ะต้องการเป๊ปซี่ด้วยนะ แล้วก็น้ำเปล่าด้วย หรือว่าแม่ค้าจะเอาอะไรก็ได้ที่อยู่ในร้านน่ะ เอาเสิร์ฟให้หมดเลย วันนี้ฉันโมโหแล้วล่ะโมโหกับลูกดิฉันเนี่ย ได้ค่ะลูกค้า สรุปคุณลูกค้าจะเหมาร้านดิฉันใช่ไหมคะ จะว่างั้นก็ได้นะ ได้ค่ะ
อีส้ม มึงจะร้องไห้เอาโล่เหรอ มึงมีผัวหน้าตาอย่างนั้นมึงก็ต้องทำใจ มันเป็นทุกขลาภ แล้วยิ่งมึงไม่สวยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ ถึงเจ๊จะสวยอะนะ แต่เจ๊ก็เข้าใจมึงนะ
หรอเจ๊
ก็ใช่อะสิ มึงดูกู มึงว่าผู้ชายของกูแต่ละคนน่ะหน้าตาเป็นยังไง
มีแต่หน้าตาเหี้ย
ถูก หาผัวหน้าตาดีๆ เดี๋ยวก็มีคนมาแย่ง ช้ำใจเปล่าๆ
ๆจริงเหรอเจ๊ แต่หนูว่า เจ๊หาได้แต่ผู้ชายหน้าตาแบบนั้นเองมากกว่า
อีส้ม มึงหลบไปเลย
ยังไม่ถึงเลยเจ๊มืดจะตาย
ก็ดูปากมึงสินี่กูปอบมึงอยู่นะ
ค่ะเจ๊
เมื่อทะเลาะกับแม่ตอนเด็กๆ ลูกกินข้าวหรือยัง ยังไม่กินเลยแม่ กินกินได้แล้ว จะได้นอน หนูยังไม่อยากนอนน่ะ ได้ แม่ทำกับหนูแบบนี้ใช่ไหม หนูไม่อยากอยู่บ้านแล้ว หนูจะออกไปข้างนอก ใช้ชีวิตแบบอิสระ จะไปที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องมีแม่อยู่ข้างหลังก็ได้ หนูจะใช้ชีวิต อิสระเสรีบรรดาริกวัน มันคืออะไรวะ แม่ หนูไปก่อนนะ จะไปก็ไปเลยลูก อย่ากลับดึกนะ โอ้ย แล้วคืนนี้ฉันจะนอนไหนเนี่ย อืม กลับบ้านดีกว่า แม่ครับ หนูหิวข้าว อาบน้ำเสร็จแล้วมากินข้าว ค่ะแหม
มีอะไรคะแม่ม
You shouldn't do that, Rhea.
I'm sorry ma'am.
Rhea, are you really sorry?
ทำไมคะ ทำไมแหม่มถามแบบนั้น
English, Rhea.
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่นี่
Rhea ฉันไม่ยอมให้เธอเอาภาษาอังกฤษโยนทิ้งไป มันเป็นประโยชน์ต่อเธอในอนาคต
ฉันก็พูดอยู่นี่ไง
English.
I am speaking English. I am.
เรยาเวลาเธอพูดว่า sorry เธอต้อง sorry จริงๆ แต่ถ้าเธอไม่ ต่อไปเธอจะ sorry ยิ่งกว่ามากๆ
บ้านรวยค่ะ
บ้านมีตังค์
แก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดาที่บ้านเยอะมากเลยเพราะว่าบ้านรวย
รู้แล้วฮะว่าบ้านเขารวย
จริงๆนะคะ
ทำไมจ๊ะ
บ้านรวยค่ะ
รู้แล้วว่าบ้านรวยพูดอย่างอื่นมั่ง
พูดอย่างอื่นไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมคะ
บ้านรวย
พอแล้วเดี๋ยวพูดบ้านรวยทีจะถีบไม่หงายเชียว
ถีบไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
บ้านพอมีพอกิน
ไม่รวยอ่ะ
รองเท้ายี่ห้ออะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
ของนอก
โอ้ย
ทำไมจ๊ะ
อิ่มค่ะ
ไม่ต้องพูดบ้านรวยอีกนะ
ไม่ใช่โอเวอร์
ทำไมจ๊ะ
เกิดมารถเมย์ไม่เคยนั่ง
ระดับเธอต้องนั่งรถเบนซ์
ยืนตลอดเบาะแม่งเต็มค่ะ
มึงจะคุยทำไม
เสาร์อาทิตย์ยังโหนเลย
โหนทุกวัน
บุหรี่ธรรมดาไม่เคยสูบ
ไม่เคยสูบระดับเธอต้องสูบวินตัน
ฉุนปะ
ดันฮิล
ชื่ออุบาท
มาบุญคลอง
มาบุญคลองพ่องดูดได้เหรอ มาบโลไอ้ควายหล่อแต่หลอยถ้วย
อีสมพรอีสมพร
ว่าไงคะแม่
ไปซื้อผักผักให้แม่หน่อย
ได้ค่ะแม่ แล้วแม่อยากได้ผักอะไรบ้างคะ
แม่อยากได้ผักคะน้าส้มโอมะละกอกล้วยส้ม
ได้ค่ะแม่
พี่สองพรพี่สองพรน้องอยากไปด้วย
ไม่ต้องไปเลยนะอีสมชาย
โอ้แม่ดูสิพี่ไม่ให้ผมไปอ่ะโอ้ยอีสมพรพาน้องไปด้วย
โอ้แม่แต่หนูไม่อยากให้มันไปอ่ะทุกครั้งที่มันไปมันก็อยากซื้อนู่นซื้อนี่อ่ะแม่
พาน้องไปเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะแม่ นี่สมพรมึงอยู่บนรถนะอย่าไปไหนนะเดี๋ยวพี่จะไปซื้อของแป๊บนึง
ใช่ครับพี่
ไปกลับบ้าน
โอ้ยพี่ผมอยากได้อันนี้
ก็บอกแล้วไงห้ามซื้อ
เออผมอยากได้ตุ๊กตาเอลซ่าอันนี้
มึงอย่าร้องนะ
หาผมอยากได้ผมอยากได้
กูบอกแล้วไงว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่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 ทำไมมึงอยากได้เอลซ่าวะอย่าบอกนะ แม่กลับมาแล้วค่ะ
เฮ้ยทำไมซื้อเยอะแยะขนาดเนี้ยเมื่อเราชมแม่ว่าวันนี้ทำอาหารอร่อยจังเลยครับแม่ครับว่าแม่ซื้อแกงเขียวหวานที่ไหนครับทำไมอ่ะลูกอร่อยมากเลยแม่จริงเหรอลูกกินเยอะๆเลยนะวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์โหแม่แม่ไม่คิดจะเปลี่ยนเมนูบ้างเหรอลูกจะอ้วกเลยนะกินซ้ำๆอย่างเงี้ยก็รู้แหละว่าอร่อยแต่แม่ก็ไม่ควรที่จะทำแบบนี้ซ้ำๆนะ หรอ